ไปดูกิจกรรมของกกต.มหาสารคามกันบ้างค่ะ ว่าเขาไปจัดกิจกรรมอะไรกันค่ะ กกต.มหาสารคามค่ะ จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ สร้างความเข้าใจกระบวนการและขั้นตอนการดำเนินการให้ได้มา ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ที่ห้องประชุมสยามฮอลล์โรงแรมสยามธาราพาเลซจังหวัดมหาสารคาม นายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมที่สอง เผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคาม ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม และผู้ที่สนใจที่จะสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา จากกลุ่มอาชีพต่างๆ รวมทั้งประชาชนนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยนะคะ ชุดปัจจุบัน สองร้อยห้าสิบ คน จะครบวาระในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ
อืม
ทำให้ต้องมีการจัดตั้งเลือกสมาชิกวุฒิสภาใหม่
ค่ะ
ตามมาตรา หนึ่งศูนย์เจ็ด ของรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งก็จะมาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันในการทำงานค่ะ ซึ่งก่อนที่จะได้สวนะคะ จะต้องผ่านการคัดเลือก สาม ระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับอำเภอ
อืม
ระดับจังหวัด แล้วก็ระดับประเทศ โดยแต่ละระดับเขาก็จะมีการเลือก สอง ครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่งคือการเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกัน ครั้งที่สองคือการเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันค่ะ เลยต้องมีการอบรมให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจมาสมัคร
อืม
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ เพื่อเผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ช่วงนี้คือคักนะ เรื่องของการเลือกตั้งสวไม่ใช่แค่มหาสารคามทุกจังหวัดเลย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ถามกัน เอ๊ะ ฉันมีสิทธิ์ไหม ฉันมีสิทธิ์สมัครไหมอ่ะ
ไหมอืม
ลองหาความรู้ด้วยนะคะ